สวัสดีสวีดัตครับพี่น้องครับผมอยู่กับผมลี่นำ Channel นะครับพี่น้อง มื้อนี้ครับเรายังอยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองครับผมจังหวัดหนองบัวลำพูครับพี่น้องครับมื้อนี้เรามาถ่ายนะครับผมพี่หนึ่งรุ่งทิวานะครับพี่น้องซึ่งเมื่อวานถ่ายไปแล้วนะครับผมเมื่อวานนี้ถ่ายไปแล้วเป็นช่วงคอนเสิร์ตมื้อนี้เราถ่ายเป็นช่วงหมอลำมูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับพี่น้องสามารถคลิกลิงก์เข้ามาซื้อได้นะครับผม วันนี้ผมใช้ GoPro ถ่ายเหมือนเดิมแล้วเพราะว่าสองคลิปสามคลิปของผมใช้โทรศัพท์อัด สะดวกสบายจริงครับพี่น้องครับแต่ว่ามันบ่ได้อรรถรสในการรับชมนะครับซึ่งผมมาเบิ่งย้อนหลังจากเอ๊ะมันบ่มีเอฟเฟกต์มันบ่มีเสียงต้องลงเต็งเงตั้งนั่งตึงนึงนะครับพี่น้องเนาะเออบ่มีเสียงมัดนี่นะครับอ่ามันไม่มีเอฟเฟกต์ sound effect มันใส่ไม่ได้มันอาจจะใส่ได้แต่มันต้องไปเข้าอีกโปรแกรมซึ่งมันบ่บ่บ่ง่ายสำหรับผมเพราะว่าผมถนัดในการใส่โน้ตบุ๊กตัดต่อแล้วอ่าผมเลยถ่ายด้วย GoPro แปด ตัวนี้นะครับผมโดยนะครับผมสิ่งไมซาลาโบนิกนะครับแล้วก็ เอ่อถ่ายในระบบ โฟร์ เค อ่านะครับพี่น้องระบบ โฟร์ เค แบบชัดเห็นถึงรู้คุมคนกันไปเลยนะครับงานนี้นะครับพี่น้องเขาเนาะกะเดี๋ยวตอนนี้เขาก็อาบน้ำแล้วสิพาทีมงานไปกินข้าวกินข้าวแล้วเขาน่าจะออกไปตั้งของเพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะบ่ายโมงแล้วนะพี่น้องเนาะทีมงานเขาก็ตื่นนะครับเพราะว่ามื้อคืนก็ถ่ายแล้วตีสองมื้อคืนอุปสรรคอะไรครับพี่น้องเพราะว่า มาหอดหลังคาหัวนะครับหลังคารั่วนะครับผมผมกับอ่า เตอร์ต้องปีนเฮ็ดหลังคานะครับเอาผ้ายังไปปิดนะครับผมก็หลายอย่างนะครับนี่แหละครับไปงานแต่ละหม่องมีอุปสรรคอย่างมื้อนี้ครับพี่น้องนี่ครับเบิ่งบรรยากาศด้านนอกครับ บรรยากาศด้านนอกก็นี่ครับฝนกำลังตกลิ้นๆนี่ครับพี่น้องนี่นี่นะครับเปียกเบิดครับแต่กเบิ่งสภาพรถผมครับพี่น้องเพราะว่า ทางเขานี่เป็นตมนะครับพี่น้องทางเขาเป็นตมสภาพรถผมตอนนี้ก็คือแบบ เลอะมากนะครับหลังจากนี้เราก็จะกลับไปดูแลกันนะครับนี่ พี่น้องเลอะแห้งแต่ว่าตอนนี้ล้อหลัง ล้อหลังไม่มีลมครับตอนนี้ล้อหลังไม่มีลมเลยนะครับพี่น้อง ล้อหลังไม่มีลมนะครับ เพราะว่าตัวนี้ของผมนี่แม็กแม็กมันมันดุ่งนะครับ แม็กดุ่งล้อหลังไม่มีลมนะครับด้านหลัง เป็นมองใส่ของครับพี่น้อง ใส่ของก็ชิมีผ่าปิดเพราะว่าอุปกรณ์นี่นี่เป็นอุปกรณ์ที่ถึงน้ำอะไรนะครับ ก็จะนี่ครับอันนี้คือช่องช่อง YouTube ของผมที่เป็นเอ่อ เป็นช่องเกี่ยวกับหมอลำนะครับพี่น้องบาวลิสตูดิโออันนั้นของพี่เต้ภูไทยนะครับก็พี่จุนก็จะเป็นบ่าวภูไทยแล้วก็อันนี้ช่องน้องบาสฮัมเคียว Channel นะครับ โอเคนะครับ พี่น้องเบื้องฝนตกฝนดีดีครับพี่น้องฝน บรรยากาศฝนตกดีมากเลย นี่ก็เป็นน้องเบนครับเมื่อคืนพักน้ำกันครับผม
สวัสดีครับ
เบนเมืองเซครับนี่ครับ
บรรยากาศดีดีพี่น้อง
เออ
ฝนตกลิ้นมาอยากตื่นเลย
จังหวะบรรยากาศดีครับนะครับพี่น้องเบื้องฝนตก ลินลินหอมกลิ่นดินอยู่ในครัวโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเรานะครับผมสิไปกินข้าวกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปรับทีมงานแต่โอ้สิ ผมพาพี่น้องไปเบิ้งห้อง ทีมงานก่อนว่าอยู่กันยังไงนะครับผมผู้ใดอยู่กับผู้ใดเนี่ยนะครับอ่า พ้นไปหรอ นี่กับนี่กับแทนบ่ ไปครับพี่น้องครับไปครับ ฝนลิ้นในตัวนี้ ฝนตกลิ้นลิ้น เช็คเอาท์ครับ มันเข้าไปแล้ววะ เข้าไปไปแล้วนี่
นี่เกือบ
เขาใส่เกือบผ้าใบ อันนี้ เสียงแอบบ่มีด้วยนี่
เมียนเข้าไปหมดละมั้ง
โอ้ย
เอาก็
เอานี่อยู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 ่
ยานขึ้นไปยังไหนเนาะ
เอากินข้าว ตื่นไว้นี่ อันนี้ อาบน้ำกินข้าวไหม โอ้ยบ่ายโมงแล้วเนี่ยดิแทนอาบน้ำยัง ยังไม่อาบสักคน โอ้โหดูสภาพเลย <laughs> โอ้โห แต่ห้องนี้สะอาดห้องเราเนาะ ของเรานี่รกมากเลยห้องเราไม่เป็นไรจัดการเลย โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวจะทีมงานไปอาบน้ำนะครับทีนี้ ปลุกทีมงานไปอาบน้ำแล้วให้ออกไปกินข้าวนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันที่ร้านข้าวนะพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปวันนี้นะครับไปกินเอียงเนี่ยนะครับแต่ว่าที่หนองบัวลำพูนี่เขาบอกว่าอาหารอร่อยมากนะครับพี่น้องโดยเฉพาะเมนูเด็ดเดี๋ยวเป็นอะไรนั้นเราไปติดตามรับชมกันครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องตอนนี้ถึงร้านกับข้าวแล้วนะครับ เราจะออกไปหาทีมงานกันนะโอ้เกือบนะ สิบเลย แดดร้อนมากนะฮะ
ผักบุ้งแม่นหยังแน่เคียงหยังแน่ค่ะในตู้
บ่เลยประเด็นคือว่าไม่มันก็มีแม่มึงมีไหม อันนี้คือไม้มันนะครับผม แล้วคุณจะใส่เพื่ออะไรครับ
ตึกที่
เพื่อเสียงที่คมซัด ก็ซื้อแล้วเดโมโน่ได้นะแต่ตอนนั้น
เอ๊ครับพี่น้องถึงแล้วครับร้านกับเขาครับวันนี้
อุ้ย
อืม
ข้าไผ่
บ่ว่าไปละ
ข้าไผ่ก่อน
บ่
ส้มตำปูปลาร้านะครับ คุณสั่งอะไรบ้างครับคุณจุนครับวันนี้
ผมสั่งตำป่ากับตำทะเลแต่ว่าผมไม่มีครับผม
เขาเป็นตำธรรมดาเนาะ
คุณกินเลอะเหมือนเด็กเลยครับคุณ
ครับว่าแบบ คุณจะถ่ายจ้อๆเพื่ออะไรครับ
ก็ก็
คุณเห็นเมียไหมครับ
วันนี้ปีเตอร์ ป้าโทเหยียบตีนข่อยพ่อมา
น้องขึ้นนักเลงเถอะลูก
คือมาดแท้
บักลาขึ้นนักเลงแท้ไปเหยียบตีนเขาได้ยังลูก
เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับทีมงานนะครับผมกำลังกิน อ่าตอนนี้กำลังกิน อาหารว่างอยู่นะครับผม มาชมกันเลยครับผม ได้กินยังกินเนาะครับผม
หัวหน้าเพิ่นเลี้ยงจำนี้ครับเอาได้กินจำนี้ครับ
โอ้จะรีตูนนะครับผมโอ้
นี่แหละครับขอขอขอเศร้า
โอ้ขอเศร้าดิครับอืม เป็นไงครับ
จังไดครับ
เอ่อเมื่อคืนนอนแสบป่ะครับ
เอ่อรับเป็นตายเลยครับ
โอ้
เมื่อคืนผมเนี่ยนอนผู้เดียว
เป็นไงครับ
ไอลี่ไปใส่พวกครับ
เอาแล้ว
มันเกิดคำถามนะครับผม
มาเป็นข้าว
อ๋อมันเป็นคราบมันเป็นไทยอย่างมากหรือเปล่าครับมันเป็นคราบนี่
ตายยังหนีใช่ไหมพี่ ไป คุณมีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่น้องไข่เน่าโดนจับครับ
มีความรู้สึกว่าผมเสียดายมากเลยครับเพราะว่า น่าเสียดายอนาคตน้องครับผมน่าไม่น่ามาโดนจับเลยครับเพราะว่าอนาคตน้องมันยังไปแบบได้ไกลอยู่นะครับผม
ถ้ามีโอกาสคุณอยากจะบอกน้องไข่เน่าว่ายังไงบ้างครับ
ถ้ามีโอกาส พี่ขอสักครั้งได้ไหม
จริงจริงพี่จริงจริงพี่จริงจริง
เฮ้ยเฮ้ยนี่เป็นคนแบบนี้ครับโอ้โห เอฟตอนนี้เราก็
ข้ามใหม่มาก ข้ามใหม่มากินนะ
อันนี้น้องมาร์กนะครับน้องมาร์กหิวข้าวป่ะน้องมาร์ก
อะไรครับ
น้องมาร์กหิวข้าวป่ะครับ
ไม่มีครับกินได้กินแล้วครับ ผมอยากรู้ว่าเมื่อคืนพี่ไปไหนครับ
พี่ก็อยู่ห้องพี่พี่ไปไหนครับผม
ทำไมเสียงรถ
ทำไมผมได้ยินเสียงสตาร์ทรถครับ
บ้าป่ะ
รถก็ไม่อยู่ครับ
อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนจองเกียร์แล้วอีหลีผม
โอเคครับผมเดี๋ยวเรากินข้าวครับแล้วเจอกันหน้างานนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ โอเคครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่พักแล้วนะครับผมหลังจากออกไปทานข้าวกันนะครับเมื่อกี้แบบบอกตรงๆว่าหามากๆครับผมพี่จุนลืมโทรศัพท์ไว้กับผมนะครับเมื่อกี้นะครับก็พี่จุนให้ผมไลฟ์สดแทนนะครับแล้วก็ทีนี้ฝนมันตกแกก็รีบขึ้นรถเลยนะครับผมแล้วก็เราก็แบบ ว่าจะจัดสักโพสต์นึงนะครับแต่ก็ สงสารพี่ชายครับผมเดี๋ยวเฟซบินอีกนะเดี๋ยวมีปัญหากันนะอ๋อก็เลยแบบโอเคโพสต์แบบเบาๆกันแล้วกันนะครับแต่ผมฝากไว้นะครับผมคุณจุนครับคุณอย่าพลาดเป็นอีกแล้วขาดนะครับผมอ่านะครับผมครั้งนี้ผมอาจจะแบบว่าอ่าเห็นใจพี่ชายนะครับผมที่แบบว่า ลืมลืมนะฮะโอเค เรายังไม่ได้เข้าหน้างานนะครับเรากลับตอนนี้เรากลับมาที่รีสอร์ทเพราะว่า มันยังไม่ถึงเวลานะครับผมสักสี่ห้าโมงเย็นเราก็น่าจะออกไปใหม่นะครับผมแล้วก็คืนนี้เราก็ต้องพักที่นี่อีกคืนหนึ่งเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็จะไปไลฟ์ไปไลฟ์สดต่อนะฮะเพราะว่าถ้าไลฟ์เสร็จแล้วมันจะประมาณตีสองตีสามขับรถก็น่าจะเหนื่อยกันก็เลยบอกว่าโอเคกลับมานอนก่อนตื่นเช้าค่อยไปไลฟ์ต่อที่ขอนแก่นนะครับโอเคครับผมยังไงทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็กดสั่นกระดิ่งของช่องลี่นำ Channel ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆการรับชมครับผมแล้ว อี พี หน้าจะมีอะไรมาให้รับชมนั้นติดตามไว้นะครับผมบ๊ายบาย